สำหรับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนใส่ โลโก้ใน mobizen นะครับ ตามที่เห็นเนี่ยแหละครับนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นถ้าเราเข้าไปที่ mobizen นะครับ พอเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ เห็นรูปนี้ไหมครับ กดไปเลยครับ แล้วก็กดไปที่ตัวเลือก L วงกลมนะครับ แล้วก็กดไปที่ภาพ เลือกรูปภาพ ท่านผู้ชมจะเอาภาพอะไรก็ได้นะครับ พอเรารูปใดรูปหนึ่งเสร็จแล้วให้เรากดใช่นะครับ พอกดใช่แล้วก็ได้นะครับ ก็แค่นี้แหละครับ ส่วนวิธีการทำนี่ผมก็ได้มาจากคุณอะไรนะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์คลิปต้นฉบับไว้ใต้ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับสำหรับนี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ